สำบายดีพี่น้อง ทีมงานเวทีเรายังไม่เสร็จเลยพี่น้อง วันนี้เราเอาศาสตร์นิดนึงพี่น้องเพราะว่าทีมงานเมียเพิ่นลงเฮ็ดงานมันแต่ลง
ใจ
ว่าแม่นบ่ายโมงกว่านี่บ่พี่น้อง
มาแล้วก็ตั้งใจร่วมทำบุญตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างเป็นเจ้าภาพไปนิดหน่อยนิดหน่อยนะทำบ่อยๆมันก็มากปีนะเราทุกท่านทุกคนก็เป็นอย่างนี้นะถ้าทำแล้วไม่ได้บุญก็คงจะไม่เกิดประโยชน์นะนะบางท่านบางคนนะมา นานๆจะได้มีโอกาสมาร่วมกันมาเจอกัน
วันนี้ทีมงานเราเล่นอยู่ที่
ถ้าไม่จัดงานอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยโยมก็ไม่มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนมากับวัดหนองค้าหรอกโยมนะถ้าหากว่าจัดงานครั้งใดนะก็มีโอกาสได้มาเจอมาพบกันถ้า
นครสวรรค์เด้อพี่น้อง
เอา
หากว่าไม่เจ็บไม่ไข้นะจะมาพบกันนะถ้าเจ็บไข้
ป้า ดคนสวย
แล้วเนี่ย
ป่วยนี่ก็มาไม่ได้ก็
บักแตง ไอ้ตำบักแตงแม่
จนปัญญาเหมือนกันนะโยมเนาะเออ
ตำไปละลานี่
บ่ยังบักแตงไปเด็กน้อยเขาเขาไปบอกยังบักแตงให้แน่มัน
ถ้าว่าล้มหายตายจากกันไม่ได้เจอกันไม่ได้พบกันอย่างนี้
มันแม่นอีหยังนั่น
อ่า
อันเกี้ยวเกี้ยวไปทอดให้นี่มั้ง
แต่ถ้าพอมีโอกาสแล้ว
เกี้ยวไปทอดให้ให้ให้ทีมงานเขาเนี่ยแม่
วัดแต่ละวัดที่เขา
มันเป็นเกี้ยวเนี่ยหนูว่า
เรารู้ข่าวทราบ
แม่นบ่แม่เบิ่งติล่ะ
แม่นอีหยังล่ะพี่น้อง
ข่าว เราก็มาอย่างนี้แหละมาร่วมอนุโมทนาบุญกับทางวัด
อืม
นะ วัดนั้นก็เปิดสถานบุญ
เจ้าคือเฮ็ดดีแท้
บ่แม่เกี้ยวบ่
ให้กับ
แม่น
บรรดาญาติโยมนะ
แม่นอยู่พวงวันนี้
เปิดสะพานบุญให้ญาติโยมได้ก่อกองบุญให้เกิดขึ้นนะเอาทุนไว้เป็นกำไรชีวิตในเบื้องหน้า
ตำไหมละ
เอาท่านได้ตำ
สะพานบุญของวัดหนองค
ไอ้ยังแม่
<laughs>
ล้า
แม่กินข้าวเตี๋ย
กำลังทอดให้โยมได้เดินขึ้น
แม่กินแล้ว
เอาปะ
เพื่อที่จะได้มาทำบุญร่วม
อ๋ออยู่พุ่นนี่แม่ก็มีอยู่ลูก
มีอยู่บ่
กันอนุโมทนาบุญร่วมกัน
เออพวงมานี่เอาไปให้นั่นล่ะ
ในงานยกช่อฟ้าอุโบสถ
คน นี่ยัง ไปจักบาท
ของวัดหนองคล้า
โอเค
ถ้าหากว่า
ปา ด
วัดหนองคล้าไม่เป็นสะพานบุญโยม
นะคะซักผ้าห่มนะครับ
นั่งนั่งอยู่
ก็ไม่มีโอกาส
ผม
ซื่อๆก็ได้เงินเนาะ
ได้เดินข้ามสะพาน
นี่สองร้อย
อื
สะพานบุญของวัดหนองคล้านี้ก็เปิดมาวันนี้วันที่สองแล้ว
อ คักเนาะพุ่นน่ะอุ้ยนั่งซื่อๆก็ได้
วันพรุ่งนี้
เขาจะเขาจะ
ติป
ก็จะเป็นวัน
ผมเหี่ยวอะไรสองร้อยค่ะผมเหี่ยว
ปา
ที่
ไม่ยิง
ด
จะยกช่อฟ้าช่ออีกนะอีกสามช่อ
ไม่ยิงจะถ่ายรูปให้เนี่ย เอา เดี๋ยวเอาพ่อ
นะหรือว่าอีกสามตัว
เว้ยเอาอีกร้อยหนึ่งอาหารอีกร้อยหนึ่ง
นะ
เอาให้สามร้อยได้สามร้อย
นั่นจังซั่นแหล้ว โอ้ พี่น้องพุ่นน่ะ
พ่อพ่อกันชัย
คักแท้
ค่าซักผมยาว
ตะวันหุ่มเหี่ยวค่ะ
อันนี้แม่มาทันถ่ายของพวกมันนี้
โอ้
เอา
ตายไปเลย
ฟ้าเขาเรียกว่าชอบบางคนเขาบอกว่าเป็นตัวช้างเขาเรียกเป็นตัวนะ
ซักผ้าห่มใหม่อีหลาวันใหม่แม่มือเศร้าซักให้นาง
เอาคือได้ยินว่าแม่นอีหลีติยายไล
เอาสิสิไปตัวไปเหี่ยมันกับแม่นล่ะก็ได้ไม่เขาเป็นเด็กน้อยอยู่แม่นเขาเป็นเด็กน้อยอยู่จ้าเด็กน้อยอยู่เบบีอยู่ใช่
เอาก็บ่ได้ว่าดอกกับเด็กน้อย
แม่นอยู่เขาเขาคอยปรับตัวไปน่ะแม่แม่คอยปรับตัวไป
ผมนี่กองไว้แน่เห็นบ่
บ่เอาสิกอง
คือบ่ซักคือบ่
เอาที่ซัก
ตากแดดตากหยังไว้แน่
เดี๋ยวจะไปตากแดด
เออแดดแห้งก็ไปตรวจมึงดูเพราะว่ามันแห้งกลับด้านแน่
เออจะกลับด้านบ่
อืมเออเหม็นอัพว่าสั่นผมก็ได้
ซักอยู่มื้อก่อนซักซักมื้อก่อนนี่ล่ะเพิ่งซักมือได้วะ
ตากแดดตากน้ำมัน
เพิ่งซักมื้อก่อนจำได้อยู่มื้อก่อนมื้ออยู่งานได้วะมื้ออยู่งานนั่น
อาบน้ำอีกอยู่บ่นี่
อาบซะเนาะสาบข้างล่างข้างบนบ่อาบบ่ล้างหน้าเอามันตั้งแต่หน้าใหม่แหมอาบแต่ท่อนล่างก็พอล่ะข้างบนมันมันบ่เหม็นดอกมันบ่เหม็นดอกอาบแต่ข้างล่างพี่น้องคะอย่าลืมนะคะฮะถ้าว่าไม่ไลฟ์สดกับเพื่อนๆแม่จ้านั่นล่ะนี่ไม่มีหน้าไม่มีหน้าไม่มีรูปอยู่อย่าลืมนะคะฝากฝากกำลังใจให้กับทีมงานศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเลยพี่น้องค่ะมื้อแลงมาเมื่อกี้ไปท่ายตอนเขาจะปูสาซื้อเขาจะฮือฮาเลย
อืมเนาะ
ขนาดไม่ได้เป็นศิลปินเนี่ยแต่ศิลปินมาเจ้าสันติฮักหลายกว่านั้นอีกพี่น้องครับศิลปินบอกอีหลาองค์อิงแล้วก็ไอ้บ้านใหม่แล้วก็เป็นพี่ออฟเนี่ยน้องพี่ออมแอมเนาะแล้วก็เป็นสุสายแล้วก็บอสโจอย่างเดียวมา
สี่โมงที่กำหนดไว้
แล้วก็ทุกศิลปินล่ะครับพี่น้องครับทุกศิลปินที่ไม่ได้เอาไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะเพิ่นสิฮือฮาครับกว่านี้พี่น้องครับบ้านนี้นครสวรรค์พี่น้องครับแต่เป็นบ้านหมอลำเพิ่นมาจังซี่ปีกายเพิ่นจ้างบอยศรีชัยมา
บ้านบ้านบ้านอีหยังวัดอีหยังนี่
วัดอันวัดอิหยังวะ
วัดหนองค้า
วัดหนองขาอุ้ยชื่อดังเด้บ้านนี้ขึ้นชื่อได้เรื่องหมอลำเนี่ยจ้างแต่หมอลำวงใหญ่ๆมาแม่นค่ะเขาเจ้า
ถามเองก็ตอบเองจ้างแต่หมอลำวงใหญ่มากแม่ค่ะ
<laughs> เอาไปไปสอบถามมาแล้วเนาะเป็นนี่มาแล้วแม่น
ก็โหอยู่ถามเองตอบเอง
เอาอย่าทำตอบเองไม่ต้องถามหรอกนะ
บ้านนี้จ้างแต่หมอลำวงใหญ่มากแม่ค่ะ
<laughs> ทุกรายการเริ่มพี่น้องคะอย่าลืมกินข้าวเด้อกินข้าวกินน้ำไม่ได้พี่น้องแม่นวะเนาะฝากกินเนาะเป็นห่วงพี่น้องที่เขามาเบิงเนาะค่ะคอมเมนต์
แม่ติ้งมาแบ่งเอาสมพักไปกินนั่นเด้อ
แม่สมพักแซ่บๆเนี่ยสมพักเนี่ยตากเนี่ยแม่
แม่เราเฮ็ดมาให้ว่า
ขอบคุณว่านแม่หักเห็นพวกมานี่กินหอดพวกมานี่กับพอการใช้กินข้าวต้มก็สมพักจริงๆกินหอดกันมา
กินตำบักหุ่งกับตำบักหุ่งเนาะสมผัก
แม่ อืม
สามโมงแล้วมั้งเนี่ย
ป้าเพิ่นน่ะป้าก็ขึ้นสูงเนาะแม่โอ้ยเป็นแต่เสียวครับเขาประกล้าศขึ้นดอกมันเขาเขา
ที่มื้อนี้นะเจ้าเมีย
เอา
กันเลยบ่จวดปานใด
มันอาบน้ำไป
บอกพระท่านอาบน้ำเขาว่าอาบยังไงพ่อที่ไหนเนาะเขาบ่อาบไหม
ญาติโยม
ถ้าจะเขาจะไปบอกเขาเลยเนาะเขาก็เป็นแคนคนแคนนี่ซื้อเนาะ เขาบ่อาบเนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะแม่นบ่ อันมัน มันต้น
เออบ่อาบบ่อาบพุ่นล่ะ
อืม
บ่อาบก็วิยาลัยก็อาบแล้วล่ะ
ข้อยอาบ ข้อยอาบมื้อละสามรอบพู้นเดะ มื้อเช้าข้อยอาบ ลง อั่น เสร็จงานแล้วข้อยก็อาบอีก ยามมื้อเช้าข้อยอาบอีก ยามมื้อบ่ายข้อยอาบอีก
ป๊าด เมื่อคืนพาพากันนอน
อืม
หลงตื่น
<laughs> เอามาถามอีกิ๊กเอากิ๊กยายไล่มาบ่ดิคือบ่เห็นรถเราอัน
ตื่นมาหก
อืม
เมียเห็นเพิ่นตัวมาพุ่นนอนหลับบ่ได้
นอนหลับอยู่
มาฮอดอัน เลยวังน้อยมาแล้วล่ะ
อืม
อีกสองร้อยอ่าสองร้อยสิบกว่าโลนี่ล่ะ
อืม
อือฮึ
ฮอดก็เลยพากันจอดปั๊ม ปอตอทอบักเบนมันก็ง่วงเนาะเขาว่าเบนเบนไม่ต้องฝืนนะจอดนอนก่อนเขาก็ง่วงคือกัน มัน
ไปอยู่แล้วก็จอดนอนอยู่ปั๊มคือกัน
มันนอนสะสม ตีห้าค่อยออก นอนไปนอนไป สตาร์ทเครื่องนอนเลยตื่นมาเจ็ดโมงครึ่งพอนะ
<laughs>
บ่รู้รู้ฮีเต่าฮีแล่นยัง
<chuckles>
หมาแบบสูงมันอันตรายเนาะแม่เนาะ อันตรายอยู่เดะ เขาได้เฮ็ดประกันไว้บ่ล่ะแม่
บ่แล้วประกันอิหยังล่ะล่ะ
จะเฮ็ดให้บอสติ
มันบ่เดี๋ยวก็เฮ็ดให้เขาติล่ะลูก
กับ กับ วันอุบัติเหตุแหมวันละวันละสิบห้าบาท
บ่มีดอก
วันละสามสิบบาท วันละสิบกว่าบาทจั่งซี้
เจ้าก็เฮ็ดให้บอสติล่ะ
ไม่ใช่เขาบ่ได้เป็นแฟนเพิ่
เออ
เอาเดี๋ยวเขาก็เป็น
น ไม่ได้เป็นหรอก
แล้วเอาความดีเขาติล่ะ
เอ
โอ๊ยความดี
อทุ่มอย่างเดียวเรา
แม่น
บ่ บ่ทุ่มดอก
นี่
เพราะเจ้าของ
ยาก็เข้าข้างอยู่
อืม
อันนั้นมันก็หันดีดี
เข้าข้างยาเลย
เออก็เข้าข้างล่ะเนาะ
เขาหลานมันลูกเพิ่นหลานเพิ่นเนาะ
นี่
เออ
อืม
หน้ายายแพงหลายๆก็ขายมาให้เขา
บ่ค่ะ
อืม
ขายอิหยัง เราเรา
<laughs>
หน้ายายแพงสองร้อยกว่าไร่
เออ
เรารัก เรา เรารักด้วย ด้วย ด้วยใจค่ะ เราแบบว่า
เขาบ่ได้ฮักมึงด้วยใจติล่ะ
อืม
อ้าว ก็บ่ ก็บ่
มึงบ่มีเงินเขาจะหัวปอดมึง
อืม คนเราอะ
<laughs>
สันดานกระเทยน่ะจำไว้
บ่
ถ้าไม่มีเงินน่ะเขาไม่คุยด้วย
เออเราต้อง
บ่เกี่ยวกันดอก
อีสัตว์
ทุ่มเขาเด้ลูก
บ่ บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวค่ะ
อีหลีถามยายไลโลดเลาผ่าน
แม่น
ผ่านประสบการณ์มาก่อน <laughs>
ประสบการณ์หลาย ประสบการณ์เลาหลายเออ
แน่นอน
บ่ มันเป็นตอนนี้
จนทุกวันนี้
ไม่ใช่ ยาย
คอยบรรลุนิติภาวะแล้ว
อืม
ยายยาย ยาย ยายนนท์เนาะ ยายนนท์เนาะ เออยายนนท์
ยายนุ่นน่ะยังเป็นแบบว่า
ยายนนท์
ยังบ่ผ่านประสบการณ์อยู่
ยายนนท์กับตอนนี้ยายนนท์แม่นอยู่
อืม
เลาก็เฒ่า เลานี่หลายอยู่หลายเดะ ยายนนท์เลาก็ เลาก็ยังนี่อยู่เนาะ ยายนนท์ ตอนนี้นะคะ มันเป็นเรื่องปกติของเกย์กะเทยค่ะ ใช่
ซุ่มออกได้ซุ่มแบบว่าซุ่มมีสติก็มีสติได้
มีรัก
อืม
คันซุ่มโง่ซุ่มบ่มีสติก็ไปจนหมดโต
อืมอย่าว่างมงาย
อ้าวเราเรา
อืม
อย่างเดียวล่ะ
เราบ่ได้กับแม่นค่ะ เพราะว่าหมู่พวกนี้ก็สี่สิบบ่ นี้เคยผ่านประสบการณ์มาอยู่เคยมีประสบการณ์
อืม
แต่ในตอนนี้ที่หาขี้หอนำเขาหลาย
อยู่
อืม
ทักหาเขาหมดคืน
บ่ บ่ได้ทักเดะล่ะ
ทำพิธีเสร็จหรือยังเธอเขาตอบมาอุ้ยตอบแล้วตอบแล้วในรถ
ดีใจเนาะ
<chuckles>
เว้าผู้เดียวดีใจ
เออ
ธรรมดาน่ะเคยเป็นคน
แม่น
คนเฮามันมักเนาะ
คนเรากำลังข้าวใหม่ปลามันกำลัง
อืม คำบอกว่าสายฟอนี่บ่เสือหัวปอดมันเหรอ
อ้าว สายฝออีหลี มัก มัก มัก
ฟอสิตายนะบักบอดอะฟอนั่นปุ่นแนมเขาได้น่ะไม่ติง
บ่แม่น
เอามื้อคืนว่าอัน
เออเออเออ
บอสบอสบอสลูกไผ่หลานไผ่เด้นี่
บ่ บ่แม่นดอก
อันเพิ่นเขิน
เออเมื่อกี้
เออบ่ต้องเขินย่าดอกซั่นดอก
เอามักมาเอาน้ำมักท่านน้ำกันกี้
<laughs>
เอาสิเป็นบ่แม่นสิได้กันอีหลีบ่จ้ะ
บ่ล่ะเนาะ
คนเฮาสร้างแนวนั้นได้แนวนั้นเด้
เออ เออ
โอ้ยเราคือดีแต่เอารักจนหน้าถึงเราสิผมหงอกเราก็ใจดีสิว่ะ
ค่ะ ผมบอกโอ้ยเราจะเป็นสีเฮ็ดอยู่ดอกสีสีอยู่สีดำเปื้อนๆเลย สีดำมันบ่เข้ากับหน้าอีกสีดำมันมันก็จะดำเกินไปแหมใช่แล้วมันแต่งหน้าไม่ขึ้นใช่
ยายแรกก็งอกคือกันล่ะถ้ายอมไปซื้อ
แม่นแล้ว แม่นแล้วมองไปเฮ้ยมือขึ้นแหมมือขึ้นคนหลายหลายเด้มือขึ้นพี่น้องคะมือขึ้นแลนไปแลนมาแหม
เอาเอาเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนพอกัน
เดี๋ยว
ก็โซเลกันโซเลกัน
ไม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง